สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้มาพบกับช่องเฮือนน้อยพอเพียง สำหรับมื้อนี้บ่าวเฮือนน้อยสิพามาปรับปรุงดิน มื้อนี้สิพามาทดสอบวิธีแก้ไขดินแข็ง ดินทราย ว่าเฮ็ดจั่งใดให้มันดินเป็นดินร่วน ได้ปลูกของปลูกผักงามๆ นะครับ เอาเบิ่งวิธีกันเลย เริ่มแรกเราก็ขุดเป็นหลุม บางหม่องก็เป็นดินทราย ขุดเตรียมเป็นหลุมไว้ จากนั้นเราก็เอาฟางมาลง เบิ่งขั้นตอนเลยนะครับ ก็เอาฟางลง ใส่หลายๆ แฮ่งดี ใส่มันเต็ม มีหยังเราก็เอาลง หญ้าก็เอาลงได้ ใส่ฟาง กลบฟาง หลังจากเรากลบฟางแล้ว เราก็เอาปุ๋ยคอกลง เฮ็ดเป็นชั้น ปุ๋ยคอกลงให้มันทั่วๆ วิธีง่ายๆ การแก้ดินชั้นล่าง ดินบ่มีสารอาหาร จากนั้นเราก็เอา ใส่ลงไปหนาๆ ยอยกลบเป็นชั้น มีปุ๋ยคอก มีเศษปุ๋ยเศษหยังก็ใส่ได้ จากนั้นเราก็ตามด้วยพระเอกของเฮา จุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เทลงไปหลายๆ เลย แล้วก็ตัวนี้น้ำหมักหน่อกล้วย ผสมกันเลย บ่ต้องมีสัดส่วน ผสมได้เลย แล้วก็เทหดราดให้ทั่วให้ชุ่ม ตัวจุลินทรีย์มันสิซอยให้ย่อยสลายได้เร็ว เฮ็ดให้พวกเศษฟางเศษย่อยสลาย จากนั้นเราก็กลบ กลบเลย กลบด้วยดินที่เราก่นขึ้น เราขุดขึ้น กลบไว้ กลบมันเลย แค่นี้เราก็ได้แล้ว รอประมาณ 1 ถึง 2 เดือน 2 เดือนอาจจะดี 2-3 เดือน ก็จะย่อยสลาย กลายเป็นปุ๋ย ดินหม่องนี้ก็สิกลายเป็นดินดี เตรียมไว้ปลูกผักยามหนาวนะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อย นี่แหละคือวิธีง่ายๆ บ่ต้องไปหาให้มันยาก ถ้าเฮาเฮ็ดง่ายคือมันถูกต้อง ถ้าเฮาเฮ็ดยากก็คือมันผิด สิ่งง่ายๆ แก้ไขดินเสื่อมสภาพ กลบมันไว้จั่งซี้ แค่นี้ก็แล้วล่ะ ทิ้งไว้นี่ละ จนกว่าเขาจะย่อยสลาย นี่ละ ฟางมีค่ายิ่งกว่าทองคำ คือในหลวงเพิ่นว่า ในหลวง ร.9 เพิ่นพาเฮ็ด แค่นี้เฮาก็เตรียมดินแบบง่ายๆ เตรียมไว้ปลูกยามหนาว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีก ตอนที่ดินเขาปรับสภาพแล้ว ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้เนาะครับ ถ้าหากคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ก็ขอกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปอีกครั้งต่อไปแหน่เด้อครับ ขอบคุณครับ